สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ bcwinter ศูนย์ศูนย์ วันนี้เราอยู่กับเกม Mermaid Swamp หรือหนองน้ำนางเงือกนั่นเองนะคะ เป็น part ที่สี่แล้ว เราจะมาเล่นต่อกันเลยนะคะ save ไว้เยอะจัดนะคะ อ่า น่าจะอันนี้ อ่า part ที่แล้วเราจบยังไงนะ ดูก่อน อ๋อใช่นะคะ เรามีแผ่นไม้แล้วที่ได้จากการละลายตะปูนั่นเอง เอางี้เราจะเอาแผ่นไม้นะคะ ไปวางปิดรูทาง เอ่อ ชั้นสองนะคะ ให้เราสามารถเดินเข้าห้องได้ อ่า รูนี้นะคะ Item use plank บ้านนี้ตู้ปลาเยอะมากเลยนะ อ่า อันนี้คือกอล์ฟเอ้ย ถุงกอล์ฟ อ่า เราได้ เออ ไม้กอล์ฟมาอันหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ อ่ะ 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 อันนี้เราเจอไดอารี่นะคะ เออ ฉันทำกุญแจของห้องต้มน้ำหาย แต่โชคดีฉันมีสำรองเก็บไว้และฉันจะดูแลมันให้ดีมากขึ้น เอ่อ พวกแม่บ้านบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย แต่ฉันไม่สามารถเชื่อพวกเขาได้หรอกนะ เอ่อ พวกแม่บ้านชอบไปยุ่งอะไรกับเตาผิงที่อยู่ในห้อง เออ ไอวาบริคือฉันรู้สึก ฉันไม่พอใจพวกเขามากเลย เขา พวกเขาไม่คิดว่าอะไรหรือไงนะ ฉันเตือนเขาหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งตรงนั้นอีก ก็คือเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะคะ ไอ้ตรงเตาผิงใหญ่ที่อยู่ในห้องข้างบนนั่นน่ะ อืม โทรศัพท์ อ่ะ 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 ทำไม ทำไมมันถึงดังขึ้นล่ะ มันไม่มีพลังงานไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ฮัลโหล ฉันขอโทษ ยูกะ เฮ้ย ยูกะ นั่นมันยูกะนี่ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว แต่ว่านั่นต้องเป็นยูกะแน่ๆ ยูกะ อ่ะ อันนี้ก็ เออ ตามนั้นเลยนะคะ คือมันบอกไปให้ว่าเราต้องไปหายูกะ แล้วทางก็ไกลไกลเนาะ เอ้ยโย ยูกะ ไม่ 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 เฮ้ยลินเกิดอะไรขึ้น ไม่ ไม่ ยูกะ ยูกะ ลิน ออกไปข้างนอก ไม่ ฉันไม่ ยูกะ ลิน ออกไปเดี๋ยวนี้ เซทาโร่ แล้วยูกะล่ะ อืม ไม่ดีเท่าไหร่เลย ดูเหมือนว่าผิวของเธอมันจะฉีกขาดออก เออรวมทั้งอวัยวะต่างๆของเธอด้วย เอออันนี้ก็คือเสียงเธอออกแนวผะอืดผะอมนิดๆนะ ทำไมกัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเธอตายตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าเหมือนว่าความอบอุ่นในห้องจะทำให้เธอตายเร็วขึ้น มันส่งผลต่อผิวของเธอ อืม ถ้า ถ้าฉันไม่ ถ้าฉันไม่จุดไฟเตาผิงนั่น มันก็คงไม่เกิดขึ้น ไม่ ไม่ใช่ความ มันไม่จริงเลย มันไม่ใช่ความผิดของเธอ ยูตะ นายอยู่ในห้องเหรอ เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้นกับยูกะ ยูตะ ความจริงคือ เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยูตะ เฮ้ยยูตะ ฉันพลาด ฮะ ฉันพลาด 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 ยูตะ อ้าว ยูตะ เฮ้ย อ่า อ่า ตอนนี้นะคะ เรามาเล่นเป็นตัวของเซทาโร่ ก็ อันนี้เขาบอกว่าเราไม่สามารถเปิดเมนูได้นะคะ ในระหว่างที่เล่นเซทาโร่อยู่ ก็คือตอนนี้กด อี เอส ซี ไม่ได้นะคะ โอ้โหโห ยูตะ นาย เฮ้ย ลุกขึ้นสิ ยูตะ ฉัน ฉันพลาด พลาด เฮ้ย อย่าพูดนะ เดี๋ยวฉันจะห้ามเลือดให้นายเอง ฮะฮะ เซทาโร่ ว่า ทำไม ทำไมฉันถึงเลือดไหลขนาดนี้ อ่า อ่ะ มัน มันเจ็บ คอของฉัน เซทาโร่ ช่วยด้วย เออ แล้วก็ตาย ยูตะ ฉันปล่อยยูตาไว้ในห้องในห้องทานอาหาร แล้วฉันก็เอากระดาษบางอย่าง เออเอากระดาษสองสามไม่กี่แผ่นนะคลุมเขาเอาไว้ แต่ว่าทางที่ดีเราอย่าเข้าไปในห้องนั้นดีกว่านะ โอเคไหมฉันจะออกไปข้างนอกไปขอความช่วยเหลือ ฮะ ฉันพอแล้วกับที่นี่ ฉันไม่ต้องการเห็นเพื่อนของฉันตาย ฉันแค่ ฉันแค่อยากจะออกไป เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะลิน เออ เธอไม่เคยออกไปเดินข้างนอกเลยไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะเคยลองแล้วนะ แล้วฉันก็คิดว่าเธอคงไม่สามารถหาทางไปได้หรอก แล้วถ้าเกิดเธอเดินพลาดนิด เดินผิดทางนิดเดียวนะ อาจจะเกิดอันตรายขึ้นก็ได้อะฉันรู้ ฉันรู้ว่ามันทำให้เธอรู้สึกแย่ แต่ว่า เออ ฉัน ฉันรู้ว่ามันทำให้เธอรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ เอางี้ เดี๋ยวฉันจะไปหาแผนที่แล้วกัน ส่วนเธอพักผ่อนซะหน่อย แล้วก็อย่าทำอะไรแบบ เออ อย่าเอาตัวเองไปข้างนอกแล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ประมาณว่า เออ ฉันไม่อยากจะฟังเขาอะไรประมาณนี้ ใครจะสนใจล่ะ ถ้าฉันจะหลงทางอยู่ในภูเขา ฉันแค่ไม่ต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว เอาล่ะ ไปเถอะ เดินไป ถึงแม้ว่าฉันจะมองไม่เห็น แต่ฉันว่าเธอต้องเจออะไรสักอย่างล่ะ อะไรสักอย่างของเธอนี่เจอคนหรือเจอผีจ๊ะทางมันคดเคี้ยวมาก มาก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 เอ้ยเออคางคกเดินผ่านอ่ะนี่นะคะ ถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ จะได้ยินเสียงแบบเสียงเสียงลมอ่ะ แต่ว่ามันจะเหมือนกับเสียงกระซิบบางอย่าง อุ๊ยฮ่าเสียงกระซิบมันดังขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย โอ้โห ใกล้มากอะเมื่อกี้ ไม่ ไม่ไหวแล้ว ฉัน ฉันเดินต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ฉันเหนื่อย ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนกัน ฉันไม่รู้จะกลับไปยังไง ยูกะ ไม่ ยูกะ ยูกะตายแล้ว เธอ เธอไม่ใช่ยูกะ เมื่อกี้มีเสียงกระซิบ เบาๆนะ อาจจะเป็นกระซิบว่า take me back คือแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นแทนนะคะ ว่าพาฉันกลับไป ใคร ที่ไหน ฉันไม่ต้องการจะรู้หรอกนะ ฉันก็แค่คนหนึ่งที่จะกลับบ้าน แค่จะกลับบ้าน พาฉันกลับไป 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 คุณ คุณยืนยันที่จะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ ที่นี่ต่อไปได้อีก อยู่กับความลับ ที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตาย จนกระทั่ง เออ หรือจนกระทั่งกูจะถูกสาป ฉันไม่กลัวกับคำสาปหรอกนะ ลูกๆของฉันสำคัญยิ่งกว่า เออ อันเดอะ คือแล้วพวกเขาไม่ บอกไม่ ประโยคตรงนี้แปลไม่ค่อยเข้าใจนะคะ คือมันแปลว่า เออ พวกเขาจะไม่นำขึ้นมาอะไรสักอย่าง ซึ่ง เอามาเรียบเรียงไม่ถูกจริง อืม ยังไงก็ <coughs> Take care on your way ก็ ประมาณว่าเหมือนอวยพรนะคะ บอกว่า แล้วก็ยังไงก็ระวังด้วยละกัน คุณยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ Step Mother เหมือนจะแปลว่าแม่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ ฉันต้องการจะหนี หนีตัวเองเหรอ เออไม่ค่อยแน่ใจนะคะแล้วก็ ฉันคิดแบบฉันคิดแบบนั้นหลายครั้งมาก อ๋อก็ถ้าต่อถ้าต่อจากเมื่อกี้นะคะก็จะบอกประมาณว่าฉันเออฉันอยากจะหนีหนีด้วยการฆ่าตัวตายเลยมานะคะแต่ว่าอันนี้นี่คือเขาบอกว่า แต่ฉันก็กลัวที่ฉันก็กลัวความตายเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าฉันคงจะต้องเออ อยู่ อยู่เก็บความลับต่อไปดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ไปที่ไหนสักที่ที่ไกลจากที่นี่ ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ ที่ไหนก็ได้ที่ภาพหลอนเหล่านั้นจะไม่ติดตามไป คุณแม่ พวกเราต้องคำสาปเหรอ คุณแม่พวกเราจะตายไหม ฉันไม่รู้ แล้วก็เดินจากไปอย่างลันล้ากระโดดกระโดดด้วยนะคะ <laughs> อ่านี่เราเล่นเป็นเซฮาโลอีกรอบนะคะ โอ้ยแย่จริง อ่า ยามาสกิไปไหนของเขานะ เธอไม่ได้อยู่ที่แมนชั่นเก่านั่นน่ะ เธอต้องการจะไปที่ภูเขาหรือว่า บ้าจริงฉันบอกเธอไม่ให้ไปนี่นะ อ้าวถ้าดูจากเส้นทางที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือเหมือนประมาณว่าภูเขาเนี่ยมันก็มีหลายทางใช่ไหมแบบ ทางมันไม่ได้ฟิกอะว่าจะต้องตรงไปทางนั้นเลี้ยวไปทางนี้อันนี้ก็เหมือนกับแบบหลงทางเดินไปคนละทางประมาณนั้นนะคะ อ่าฮะ แล้วนี่มันหมู่บ้านเหรอทำไมฉันถึงไม่เจอมันก่อนหน้านี้นะ เอาล่ะเราจะต้องโอเคแน่ๆเลยฉันต้องยืมโทรศัพท์จากพวกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ เนี่ย เปิดประตูหน่อยสิครับ มีใครอยู่ไหม แย่จริงไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอ อันนี้เซฮาโร่เดินเองนะคะ ฮะ โอ้ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า มีคนอยู่ที่นี่ เออ ขอโทษนะคะมาดาม เออ พวกเราอาศัยอยู่ที่บ้านของ landlord landlord นี่ก็คือเหมือนเป็นเจ้าของที่ดินแถวนี้นะคะ เออ แล้วก็เพื่อนของพวกเรากำลังป่วยครับ อ่านั่นอ่า ใช่ใช่ มันมีสิ่งแปลกๆ มันมีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นมากมายที่บ้านของเขาเนี่ย ฮะ เอออืมครับ แต่ว่า เออเพื่อนของเรากำลังป่วยเพอ ที่นี่พอจะมีอะไรที่เหมือนกับโรงพยาบาลบ้างไหมครับ อืมมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ มันมันช่างขมขื่นนะ เออคุณคุณฟังอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย แต่เธอรู้ เออ มันมีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่มากมายที่นี่ เออ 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 เออมา เออ แต่คุณรู้ใช่ไหม มันมีอะไรที่น่ากลัวมากมายที่นี่ แล้วที่นั่น แล้วก็มีอะไรที่มองไม่เห็น แล้วก็ มากกว่าความน่ากลัว คือคุณยายคนนี้ก็พูดงงๆนะคะ เออ จะให้ฉันบอกคุณไหม เออ คุณ คุณพอจะเข้าใจ แล้วก็ อืม เหมือนพูดไม่ทันจบนะคะ เออ ไปตายซะเจ้าคนแปลกหน้า outsider นี่แปลว่าคนนอกหรืออะไรประมาณนั้นนะ เออ อะไรกันเนี่ย แย่จริง ไม่อยากจะคุยกับคนแปลกหน้างั้นเหรอ เออนี่ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย สุสานงั้นเหรอ นี่มันแผ่นป้ายนะ ตัวหนังสือที่เขียนมันเลือนลางมาก ครอบครัวซูชิดะ สุสานของครอบครัวซูชิดะ ซูชิดะหรือว่าจะเป็นครอบครัวของคุณลุงคนนั้นกันนะ คือลุงเจ้าของบ้านเรานะ เออ ให้ครอบครัวของเรา ปกป้องพวกเขา เออ ปกป้องพวกเขา ตลอดไป อาฆาต ฮะ เออ มันเขียนบ้าอะไรกันเนี่ย มันดูแปลกประหลาดเกินกว่าจะเป็นสุสานธรรมดานะ เฮ้ย เออ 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 โอ้โหแม่ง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  เออ เออ มัน มันอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไหน ไม่มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนอะ อ่าฮะ อันนี้นะคะจะมีเสียงสะอึกสะอื้นอยู่นะคะ ลิน เฮ้ เธอโอเคหรือเปล่าลิน ลิน เฮ้ อะไรกันเนี่ย เธอร้องไห้เหรอ ลิน เออ คุณรู้เรื่องหรือเปล่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับนางเงือก เกี่ยวกับการตาย เออ ที่เธอ เออ นางเงือกที่ตายที่นั่น เออ พิตตี้แปลว่าสงสารหรือเสียดายก็คือเธอช่างน่าสงสาร น่าเสียดาย เออ adore adore เหมือนเป็นแปลว่าการบูชาหรือความรักอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือ her very dead to her very dead มันบูชาเธอมั้ง What's go and sing ก็คือเป็นอะไรที่ มองไม่เห็นมากกว่าความน่ากลัวกว่าสิ่งที่เห็น นั่นคือเหตุผล เอ่อ เอ่อ นั่นคือไม่ใช่เหตุผล นั่นคือทำไมคุณถึง ควรจะ อะไร อารมณ์ว่าไม่ไม่ควรจะเข้าไม่ควรจะเข้าไปใกล้ที่นั่น หมายถึงว่าอาจจะเข้าไปใกล้บ้านของ เอ่อ ของแลนด์ลอร์ดของเจ้าของที่ดินนะคะ โนวีดอสเนโซ